สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน
เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระบรมราชินีเสด็จพระดำเนินมาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับกับผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้มาออกร้านจำหน่ายสินค้า เนื่องจากพระองค์ท่านทราบดีครับว่า ช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็ยากลำบากพอมีงานพระราชทานปริญญาบัตรพระองค์ท่านก็มีพระบรมราชานุญาตให้คัดผู้ประกอบการโอท็อปมาขายสินค้านะครับเพื่อเพิ่มพูนรายได้แล้วก็เสด็จพระดำเนินทรงเยี่ยมเนี่ยท่านได้มีโอกาสพบเด็กรุ่นใหม่นะครับที่มีความรู้มีความสามารถในการสืบทอดรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในเรื่องของผ้าทอมือนะครับทั้งห้ากลุ่มเนี่ยนะครับก็พระองค์ท่านได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณขนานนามว่าห้าขุนพลผ้าไทยของพระองค์ท่านที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะ ช่วยเป็นหลักประกันนะครับว่า ภูมิปัญญาที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงรื้อฟื้นให้อยู่คู่กับสังคมไทยเนี่ยจะได้รับการอนุรักษ์รักษาแล้วก็ต่อยอดออกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่มีที่สิ้นสุดอันเป็นความมั่นคงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านเครื่องนุ่งห่มของชนชาติไทยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับที่กรมการพัฒนาชุมชน ได้น้อมนำมาเพื่อมาขับเคลื่อนต่อไปก็คือในเรื่องของการที่จะเปิดโอกาสนะครับให้วิชาทอผ้าเนี่ยได้กระจายไปสู่อนุชนคนที่อายุยังน้อยๆนะครับได้มีโอกาสได้สัมผัสได้เรียนรู้แล้วก็ได้สืบสานรักษาและต่อยอด วิชาทอผ้านะครับวิชาทำผ้าเพื่อให้ผ้าไทยเราเนี่ยนะครับมีผู้ผลิตผู้คิดค้นเนี่ยมากมายเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจากเรื่องของการช่วยส่งเสริมในเรื่องของการตลาดสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยท่านเป็นผู้ที่ มีส่วนสำคัญยิ่งในฐานะผู้นำ ในการที่จะอนุรักษ์รักษาศิลป์ ผ้าถิ่นไทยไว้ให้อยู่คู่กับบ้านเมืองแล้วก็ทำให้ คนเนี่ยเกิดความตื่นตัวในการสวมใส่ผ้าไทยซึ่งข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนทุกคนนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคีเครือข่ายนะครับก็จะได้น้อมนำเอา แนวทางซึ่งพระองค์พระราชทานไว้ให้เนี่ยนะครับไปขับเคลื่อนให้บังเกิดผลสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ผ้าทอชาวขแมร์กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองโบราณ จังหวัดศรีสะเกษ โดยนายพนมกรสังแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบ หมู่ สิบสอง ตำบลพิงพวย อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มชาติพันธุ์เขมรมีภูมิปัญญาการทอผ้าไหมที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความชำนาญ ในการมัดและทอผ้ามัดหมี่ ที่เรียกว่าโฮ เพื่อทอเป็น สำปวดโฮ สำปวดเวง ลักษณะการแต่งกายของผู้หญิงชาวเขมรนั้น นิยมนุ่งซิ่นที่เรียกว่าสำปวดชนิดต่างๆ อาทิ สำปวดโฮ สำปวดจำนอง สำปวดจำเรียกประเดา สำปวดกระเหนียว สมอ สาคู เป็นต้น ผ้าทอของกลุ่มชาวเขมรในจังหวัดศรีสะเกษนั้น ได้แก่ กำแซงโซด กำแซงจะดอ กำแซงเก็บ สำปวดโฮปีประเดิม สำปวดเวง อันลูนสมอ อันลูนสาคู สำปวดเรียกประเดา สโรง และที่สำคัญที่กลุ่มชาวเขมรในจังหวัดศรีสะเกษยังคงรักษาไว้ได้คือ การต่อซิ่นด้วยกระบาลสำปวดหรือหัวซิ่น ปะโป ตีนซิ่นลายมัดหมี่ และสเลิกตีนซิ่นขนาดเล็กทอยกมุก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของกลุ่มชาติพันธุ์เขมรจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีเมอบังปูนเดโมชมคลิปไงเน่ สวัสดีครับกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองลายโบราณจังหวัดศรีสะเกษนะครับณที่นี้ก็คือจะเป็นผ้าซิ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันของงานสำคัญอย่างเช่นก็คืองานลำผีฟ้า งานแต่งงานหรือว่างานศพอัตลักษณ์ของกลุ่มผ้าพื้นเมืองลายโบราณซึ่งทอขึ้นในชุมชนแห่งนี้แล้วก็ชุมชนรอบข้างซิ่นฮูลปีเดิมกลุ่มของเราก็ได้พัฒนาการเย็บผ้าซิ่นให้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นซึ่งก็คือ การเย็บผ้าซิ่นแบบเซลล์ลักษณะการเซลล์ของเราก็จะมีการเพิ่มมูลค่าจากการเย็บเสื้อแล้วก็มาลงที่ตัวซิ่นให้มีความแตกต่างจากโบราณซึ่งโบราณก็จะมีการเย็บทบเข้าไปแค่ธรรมดาแต่กลุ่มของเราจะมีการเย็บปักและก็เซลล์เกิดขึ้น ต่อส่วนเชิงให้มีความโดดเด่นเกิดขึ้นมาครับ เมื่อกรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาพัฒนาผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษก็คือผ้าเบญจสีให้เกิดขึ้นลักษณะภูมิประเทศซึ่งติดกับดินภูเขาไฟจากดินภูเขาไฟก็จะได้เป็นออกเป็นเฉดสีออกแดงแสดๆผ้าเบญจสีจะมีทั้งหมดห้าสีสีดั้งเดิมคือสีโบราณของจังหวัดศรีสะเกษก็คือสีจากต้นมะเกลือนะครับก็คือเกิดเป็นสีดำสองก็คือสีกุลาเกิดจากดินของ เอ่อทุ่งกุลาร้องไห้สาม สีไม้มะดันแล้วก็ต่อไปก็เป็นสีลำดวนสีลำดวนนี่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษจะเป็นสีเหลืองอ่อน การสืบทอดของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองลายโบราณนะครับ ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเยาวชนในกลุ่ม ก็คือกลุ่มน้องๆที่สืบทอดต่อภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ ก็คือคุณพ่อคุณแม่และคุณตาคุณยายที่เคยสืบทอดต่อกันมา โดยการทอผ้าลายโบราณ และรวมไปถึงลักษณะการทอผ้าในแบบโบราณ ก็คือการตั้งกี่ดิน จะไม่ค่อยพบเห็นในที่ใดในประเทศไทย และก็การใช้กระสวยหน้าที่กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองลายโบราณที่ใช้อยู่ก็คือจะใช้ที่มีลักษณะเหมือนกระสวยอวกาศจริงๆครับ การทอผ้าลักษณะนี้ก็จะทำให้มีความแน่นเนื้อไหมมันจะแน่นเป็นเป็นพิเศษฟืมจะไม่ใหญ่ เพราะว่าผ้าพวกนี้จะมีส่วนองค์องค์ประกอบอีกอื่นๆอีกมากมาย ก็คือจะมีหัวซิ่น ตัวซิ่น และก็ตีนซิ่น แล้วก็เชิงซิ่นเล็กๆเขาเรียกว่าสเลิกมาต่อข้างล่างอีก เพื่อที่จะให้ ครบตามแบบฉบับโบราณครับ กรมการพัฒนาชุมชนก็ได้ผลักดันให้มีการพัฒนาผ้าซิ่น จากลักษณะการทอผ้าแบบดั้งเดิมแบบโบราณ ต้องขอขอบคุณที่ทำให้มีตลาดและก็ทำให้เรายังสืบทอดอนุรักษ์ผ้าประเภทนี้ต่อไป และก็ทำให้กลุ่มเยาวชนของเรามีรายได้เกิดขึ้น แล้วก็ กลุ่มของเราก็จะมีการสืบทอด โดยที่จะไม่ทิ้งลักษณะการทอผ้าแบบโบราณ และก็ไม่ทิ้งลวดลายแบบโบราณ เราก็จะมียังมีแบ่งแยกประเภท เราก็ทอแบบผ้าโบราณ เราก็ทอแบบผ้าโบราณ ทอสมัยใหม่เราก็ทอแบบสมัยใหม่ การเย็บแบบโบราณเราก็ยังเย็บแบบโบราณ การเย็บสมัยใหม่เราก็ยังเย็บแบบสมัยใหม่ ฉะนั้นเวลาเราไปออกร้านหรือว่าเราไปจัดแสดงโชว์ต่างๆ เราจะพยายามที่จะไม่ทิ้งของเก่าเลย พยายามเอาของเก่าไปโชว์ด้วย แล้วก็อธิบายทั้งว่าของเก่าเราเป็นลักษณะนี้ ของใหม่เราเป็นลักษณะนี้ เพื่อที่จะสืบทอด เพื่อที่จะไม่ให้ลายดั้งเดิมมันหายไป แล้วก็การเย็บปักแสวนี่ก็คือจะจะไม่ทิ้งเลย เพราะว่าทำให้หนึ่ง ฝึกสมาธิ สองก็คือการเกิดรายได้เกิดขึ้น สามก็คือภูมิปัญญาก็ยังยังอยู่กับกับผ้าซิ่นนี้สืบต่อไปครับ สุดท้ายก็อยากฝากถึงผ้าของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมี <coughs> ผ้าลักษณะเฉพาะถิ่นที่ผมกล้าบอกได้เลย เพราะว่าผมก็มี ประสบการณ์ในการไปค้าขายในที่ต่างๆมากมาย ผ้าจังหวัดศรีสะเกษมีความโดดเด่นและก็แตกต่างจากจังหวัดอื่นอย่างมาก จังหวัดอื่นเขาจะมีการพัฒนาเป็นชุดสากลเป็นชุดการตลาดทั่วไป แต่จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่การทอผ้านี้ก็ยังทอผ้าแบบดั้งเดิมแบบโบราณใช้ไหมบ้าน การเย็บก็ยังเย็บแบบมือ โดยเย็บที่นี่ก็คือโดยการใช้การวิธีการแสวแสวนี่ก็คือการด้น การปักลงไปในเนื้อผ้าไหม การเย็บปักถักแสวเข้าไปในในเนื้อผ้า การเพิ่มลวดลาย การเพิ่มสีต่างๆ ให้มีความแบบแตกต่างจากโบราณ แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายโบราณนะครับ ผมขอฝากกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองลายโบราณจังหวัดศรีสะเกษอำเภอศรีรัตนะ และกลุ่มในที่ลุ่ม แม่น้ำห้วยทา ทุกคนที่ทอผ้าลักษณะผ้าโบราณลักษณะนี้ต้องขอขอบคุณบรรพบุรุษที่ทำให้กลุ่มของเราได้สืบทอดต่อการเย็บปักถักเซลในการซิ่นลักษณะประเภทผ้าพื้นเมืองลายโบราณหรือฮูดปีเดิมนี้ให้เยาวชนได้สืบทอดทอผ้าประเภทนี้ต่อไปขอบคุณครับ
และนี่คือหนึ่งในผู้ที่สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งในห้าขุนพลผ้าทออีสาน